สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับวิดีโอนี้เราก็เริ่มต้นด้วยภาพบรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองครับ เรากำลังจะเช็คอินเที่ยวบินเดินทางไปต่างประเทศครับ วันนี้เราจะบินไปพนมเปญกัมพูชาครับกับสายการบิน แอร์เอเชียนะครับหรือว่าจะให้เฉพาะเจาะจงก็คือสายการบินไทยแอร์เอเชียครับเพราะว่าเราบินจากกรุงเทพประเทศไทยไป อย่างที่หลายๆคนคงจะทราบกันดีครับว่า แอร์เอเชียนี่ก็เป็นกลุ่มสายการบินนะครับที่มีการดำเนินการมีการปฏิบัติการในหลายๆประเทศครับ อย่างในประเทศไทยเนี่ยก็มีสายการบินไทยแอร์เอเชียครับในมาเลเซียเขาก็มีแอร์เอเชียมาเลเซียรวมถึงมีอินโดนีเซียแอร์เอเชียมีฟิลิปปินส์แอร์เอเชีย ในอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ครับ ในการเดินทางไปพนมเปญในคราวนี้เนี่ยเราจะไปร่วมงานเปิดตัวสายการบินใหม่ในกลุ่มแอร์เอเชียนะครับนั่นคือ แอร์เอเชีย กัมพูชาหรือว่า แอร์เอเชีย Cambodia นะครับซึ่งกำลังจะเปิดตัวและประกาศการทำการบินเส้นทางบินแรกอย่างเป็นทางการนะครับเราก็เลยจะไปร่วมงานแถลงข่าวของเขาที่พนมเปญนะครับ ก็รอขึ้นเครื่องบินครับ FD 606 โดยไทยแอร์เอเชียครับจากกรุงเทพไปพนมเปญนะครับ เราเดินทางกันในช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับเขามีการแถลงข่าวเปิดตัวที่กรุงพนมเปญในช่วงนั้นนะครับก็ขึ้นเครื่องบินของไทยแอร์เอเชีย Airbus A320 ลำนี้ครับ จากกรุงเทพครับบินไปพนมเปญกัมพูชาเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาเดินทางเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เครื่องบินก็ take off ออกจากสนามบินดอนเมืองครับแล้วเดี๋ยวก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกครับมุ่งหน้าไปกรุงพนมเปญ หลังจากสัญญาณ รัดเข็มขัดดับลงครับพนักงานต้อนรับเครื่องบินก็จะมาแจก ใบตมของกัมพูชาครับก็กรอกใบตมแล้วก็ รับประทานอาหารที่ pre-book มีการสั่งจองมาล่วงหน้าครับระหว่างเที่ยวบินนะครับอันนี้ก็เป็น ลาซานญ่าไก่นะครับกับชานมไต้หวันไข่มุกบุกนะครับหนึ่งในเมนูยอดนิยมบน flight ไทยแอร์เอเชียนะครับ ก็อย่างที่เราเกริ่นไปแล้วนะครับว่า กลุ่มสายการบินแอร์เอเชียนั้นมีการปฏิบัติการบินนะครับมีการให้บริการโดยมีฐานการบินหรือว่ามีการไปตั้งสายการบินอยู่ในหลาย ๆ ประเทศนะครับอย่างในประเทศไทยก็มีสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ เป็นสายการบินที่ถือใบรับรองผู้ดำเนินการเดินอากาศหรือว่า AOC ของประเทศไทยนะครับเป็นสายการบินสัญชาติไทย ก็โดยมีการร่วมลงทุนตามกฎหมายไทยนะครับระหว่าง กลุ่มนักธุรกิจนะครับกลุ่มทุนชาวไทย กับ Capital A นะครับหรือว่า Air Asia Aviation Group นะครับ แล้วก็ตอนนี้เที่ยวบิน FD 606 ของไทยแอร์เอเชียนะครับก็ พาเราบินมาถึงกรุงพนมเปญกัมพูชาครับข้างนอกนั้นคือทิวทัศน์ของบรรดาอาคารบ้านเรือนต่างๆนะครับในกรุงพนมเปญครับ เช่นเดียวกับในกัมพูชานะครับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือสายการบิน แอร์เอเชีย Cambodia หรือว่า แอร์เอเชีย กัมพูชานะครับซึ่งเกิดขึ้นจากการลงนาม MOU นะครับเมื่อ 9 ธันวาคมปี 2565 นะครับเมื่อปีเศษๆผ่านมาแล้วนะครับ ระหว่าง Capital A นะครับหรือว่ากลุ่ม Air Asia นี่แหละกับ ศิวิไลเอเชียนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มทุนกลุ่มธุรกิจของกัมพูชานะครับในการจัดตั้ง Air Asia Cambodia นะครับ ขึ้นในประเทศกัมพูชานะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกรุงพนมเปญแล้วครับนี่คือสีสันบรรยากาศของกรุงพนมเปญยามค่ำคืน แล้วก็ตัดภาพมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นครับจากใจกลางกรุงพนมเปญครับ วันนี้คือวันที่ 18 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาครับ 18 มีนาคม 2024 นะครับ เป็นวันที่ Air Asia กัมพูชา หรือว่า Air Asia Cambodia เนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ อย่างที่เราอธิบายไปแล้วนะครับว่า Air Asia กัมพูชานั้นเกิดจากการร่วม MOU กันระหว่าง Capital A หรือว่า Air Asia Aviation Group นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทโฮลดิ้งของกลุ่ม Air Asia ทั้งหลายในหลาย ๆ ประเทศที่ไปดำเนินการครับ กับกลุ่มธุรกิจกัมพูชานะครับ คือศิวิไลเอเชียนะครับ โดยนายวิสดนำซึ่งเป็น CEO เป็นประธานเจ้าที่บริหารของศิวิไลเอเชีย ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาก็มีความประสงค์ครับอยากจะตั้งสายการบินแอร์เอเชียขึ้นในกัมพูชานะครับ แล้วก็ร่วมกับกลุ่ม Capital A ซึ่งก็คือกลุ่มสายการบินแอร์เอเชียนั่นเองครับ และตอนนี้นะครับแอร์เอเชียกัมพูชานะครับก็พร้อมจะเริ่มจำหน่ายบัตรโดยสารครับ แล้วก็เปิดตัวเส้นทางการบินต่างๆ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เราก็เดินทางมาที่โรงแรม Hyatt Regency พนมเปญนะครับ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการเปิดตัว Air Asia กัมพูชาในครั้งนี้นะครับ ไปชมการแสดงจาก Air Asia Fun Team ของลูกเรือชาวกัมพูชานะครับ ในการเปิดตัวสายการบินของพวกเขานะครับ
Cabin crew, be seated for landing. សួស្តីកម្ពុជា
ตัวในครั้งนี้ครับ Air Asia กัมพูชานะครับ หรือว่าสายการบิน Air Asia Cambodia นะครับ ซึ่งต่อไปจะใช้รหัสเที่ยวบิน 2 ตัวของ IATA คือ KT นะครับ แล้วก็รหัสเที่ยวบิน 3 ตัวของ ICAO คือ AAC นะครับ ก็ได้ประกาศว่าจะเริ่มทำการบินเส้นทางภายในประเทศก่อนนะครับ ด้วยจุดบิน 3 จุดบินครับ คือพนมเปญครับ เสียมเรียบหรือว่าเสียมราฐนะครับ แล้วก็สีหนุวิลล์นะครับ แล้วก็จะเริ่มต้นการทำการบินด้วยเครื่องบิน Airbus A320 จำนวน 2 ลำก่อนครับ ก่อนที่จะมีการขยายฝูงบินต่อไปนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มทำการบินเส้นทางระหว่างประเทศด้วยนะครับ เส้นทางแรกๆเนี่ยก็จะรวมถึงกรุงเทพนะครับ แล้วก็กัวลาลัมเปอร์ ซึ่งน่าจะเริ่มทำการบินได้ตามมาภายในปีนี้นะครับ แต่ว่า 3 จุดบินภายในประเทศนั้นจะเริ่มทำการบินตั้งแต่ 2 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับ ในการเปิดตัวสายการบินแอร์เอเชียกัมพูชา พร้อมประกาศเส้นทางการบินแรกนะครับ แล้วก็เริ่มต้นจำหน่ายบัตรโดยสารอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ วันที่ 18 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนายโบลิงกัมนะครับ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Air Asia Aviation Group นะครับ หรือว่ากลุ่มธุรกิจสายการบิน Air Asia นั่นเองนะครับ ร่วมกับนายวิสดนำนะครับ ซึ่งก็คือประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Air Asia กัมพูชานะครับ ร่วมกันเปิดตัวนะครับ แล้วก็กล่าวถึงความเป็นมาเป็นไปต่างๆ ของการเริ่มต้นจัดตั้ง Air Asia กัมพูชานะครับ โดยอย่างที่เรากล่าวไปนะครับว่าการเริ่มต้นนั้นเริ่มต้นเมื่อ 9 ธันวาคมปี 2565 นะครับ ในการลงนาม MOU ครั้งแรกร่วมกันระหว่าง Capital A นะครับ กับ ศิวิไลเอเชียนะครับ เพื่อจะจัดตั้งสายการบินใหม่ในกัมพูชานะครับ แล้วก็จนมาถึง 18 มีนาคม 2567 นะครับ ก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เปิดจำหน่ายบัตรโดยสารนะครับ แล้วก็ประกาศเส้นทางบินแรกนะครับ กัมพูชาก็จะกลายเป็นประเทศที่ 5 ในอาเซียนในปัจจุบันนะครับ ที่มีธุรกิจสายการบินของกลุ่ม Air Asia เนี่ยไปเปิดกิจการให้บริการนะครับ ต่อจากมาเลเซียนะครับ ไทย อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ เราก็มีโอกาสพูดคุยกับทั้งโบลิงกัมนะครับ ประธานเจ้าที่บริหารกลุ่ม Air Asia Aviation Group นะครับ แล้วก็วิสดนำประธานเจ้าที่บริหารของ Air Asia กัมพูชานะครับ ก็แผนการของ Air Asia กัมพูชานะครับ จากเครื่องบิน 2 ลำแรกครับ แล้วก็ 2 เส้นทางบินภายในประเทศตอนแรกเนี่ย Air Asia กัมพูชาก็จะมีแผนเพิ่มฝูงบินเป็น 16 ลำนะครับ แล้วก็ขยายเส้นทางการบินไปยังเส้นทางระหว่างประเทศด้วยนะครับ เริ่มต้นจากเมืองหลักๆในอาเซียนครับ อย่างเช่นกรุงเทพ กัวลาลัมเปอร์ แล้วก็จาการ์ตาครับ รวมถึงเมืองอื่นๆในอาเซียนและจีนนะครับ ก็โดยสรุปนะครับ กัมพูชามี Air Asia แล้วนะครับ สายการบินน้องใหม่ล่าสุดของกลุ่ม Air Asia นะครับ สายการบิน Air Asia Cambodia นะครับ หรือว่า Air Asia กัมพูชา รหัส IATA 2 ตัวอักษร KT นะครับ พร้อมจะเริ่มให้บริการ 2 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับ เริ่มต้นด้วยเส้นทางภายในประเทศกัมพูชาเขาเองก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจะมีการขยายเส้นทางระหว่างประเทศในอนาคตครับ เราก็มาที่สนามบินนานาชาติพนมเปญครับ ซึ่งเดี๋ยวจะกลายเป็นฐานการบินหลักของ Air Asia กัมพูชาเขาด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ทางการกัมพูชาเขากำลังมีการก่อสร้างสนามบินแห่งใหม่อยู่สำหรับกรุงพนมเปญครับ เมื่อแล้วเสร็จก็คงจะย้ายไปนะครับ เราก็เช็คอินแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพครับกับเที่ยวบินของไทยแอร์เอเชียนะครับ FD 607 นะครับ ปิดท้ายวิดีโอนี้นะครับด้วยภาพบรรยากาศการเดินทางบนเที่ยวบินยามเย็นของเที่ยวบินไทยแอร์เอเชียจากพนมเปญกลับไปยังดอนเมืองกรุงเทพนะครับ กับข้าวกะเพราไก่สูตรหม่อมหลวงหน่อยนะครับ แล้วก็ชายูสุเลมอนนะครับ เมนูเด็ดบนเที่ยวบินไทยแอร์เอเชียครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของการเปิดตัวของแอร์เอเชียกัมพูชานะครับที่พนมเปญครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ